เขารีบออกไป ตัดหญ้าน้องวัวน้องควายแต่พอได้แกล้งอยู่นะคะเนาะค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าวันนี้เรามาพบกับสองเกษตรHomdin Channel นะคะเนาะวันนี้ก็สิพามาล้อหน้าปลาเฮาเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะน้ำก็มาแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะสิพาไปล้อปลาน้ำค่ะว่าเป็นจังไดในปลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปกันเลยจ้า เบิ่งน้ำก็ไหลแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต้องลุยน้ำเข้าไปเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่าเป็นจังไดในน้ำไหลคือยังเนาะค่ะในนาของเฮานี่ค่ะน้ำก็ล้นกระแทแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ น้ำเพิ่นก็ อ่าทยอยมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปกันจ้า เป็นจังไดเนาะน้ำเฮาสิน้อยหลายส่ำใดปีนี้เนาะ ค่ะ พอประมาณ อ่าอย่ามาหลายมาหลายก็เสียหายอีกก็สิยากอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มแก่เริ่มตั้งท้องแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เราก็รอเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำไหลแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะมาอ่าบ่เร็วปานใดค่ะ ค่อยๆมาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราสิไปรอปลาเบิ่งว่า ปลาเฮ็ดเท่าถ่วมเบิดมือยังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำมาหมดก็ลอยน้ำมาปลากินหมดนี่ค่ะน้ำลดหมดกินปลานะคะมีแต่หมดลอยเต็มแล้วค่ะเนาะ เป็นกันนี้น้ำคือกันล่ะเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ไป ลุงบัดลวงนาไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตามลุงบัดบ่ทันปากกายางเร็วเนาะค่ะเดี๋ยวตกกระแทหน้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปกันจ้า ค่ะฮักหอนหน้าของเราเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ถ่วม ค่ะแทนาคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะบรรยากาศท้องฟ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าฝนก็เพิ่งหยุดตกหยุดตกไปเบิ่งนึงนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฝนก็ลิ่นตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกำลัง หยุดไปเนาะค่ะนี่ค่ะก็เลยออกมารอไหรอหน้าเบิ่งน้ำเบิ่ง ในเป็นอย่างไรแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเขาของเฮาค่ะพ่อเพิ่นได้น้ำอ่ะก็สดใสสดชื่นเนาะค่ะเนาะ แต่น้ำซ้ำนี้ก็บ่มีปัญหาดอกค่ะค่ะสิรอเบิ่งเรื่อยๆว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ สิเข้าป่าละจ้ะค่ะไปจ้า ค่ะบรรยากาศค่ะ บรรยากาศป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้ำกำลังไหลออกมาจากห้วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะไหลออกมานี่ค่ะ ไหลออกมาก็ไหลเข้าสู่นาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไหลออกมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ออก มีทางออกหลายทางเนาะค่ะเนาะนี่ก็ออกมาสู่ หน้าของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หน้าปลาก็จะเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะติดห้วยเนาะค่ะ น้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้เนาะจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำในปลาก็เริ่มมีเนาะค่ะเนาะปลาเป็นติดหวยเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็สิเบิ่งเขาไปเบิ่งในปลาว่ามีเห็ดพอให้เราได้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะค่ะไปกันจ้า ค่ะเขาปลามาแล้วเนาะค่ะเนาะลุงบัตรก็มาพอเห็ดนางเฝ้าเลยเนาะจ้ะ อ่ะลุงบัตรสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะเอาลุงบัตร
มามามาเลยครับมามามา
เอาเก็บเก็บเก็บอ่ะ บุกเขามากะ
บุกเข้ามาพอพอพอดีเลยครับนี่ครับนี่
บุกน้ำเขามากะ นี่ค่ะบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ
ปวดล้างดอกครับอืม
มองได้บ่ท่วมเพิ่นก็ออกเนาะค่ะเนาะเห็ดเผิงเนาะค่ะเนาะ
อืม
เห็ดเผิงตองหรือว่าเห็ดเผิงเหลืองเห็ดเผิงขาขนที่เพิ่นว่ากันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นู่นค่ะเพิ่นออก
โอ้ดอกนี้เปื่อย
ไปกับเบ้าเอาแต่ขาได้คือกันแหละอ่ะ
ได้อยู่ได้ได้ได้ พอทันได้เท่าใด
อ่ะอ่ะมามา
นะครับโอ้ยทุ่มทุ่มเบิ่งมันถือฝนน้ำนะ
ไหนคะ ถือฝนฝนตกทางคืนเนาะค่ะเนาะ
ฝนตกมัดคืนนะมื้อนี้
เมื่อวานลุงบัดก็มารออยู่ก็บ่ได้เห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เข้ามาทางนี้ครับว่านี่ก็ได้
บ่ได้มา ค่ะ
ต้นนี้บ่ดอกอ้อยเพิ่น
เอาเอาแต่ขามันขันเอาบ่ได้ กับฝนตกเป็นธรรมดากับเพิ่นพันเถาดอกค่ะแต่เพิ่นเปื่อยเนาะค่ะเนาะค่ะไป
ฝนตกธรรมดามันเถามันเปื่อยครับ
ตามลุงบัดไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำหวยเนาะค่ะขึ้นมาหอดปลาเข้าจังเสียละค่ะ ได้อีกหน่อยกะคือบ่มีเห็ดแหละเนาะค่ะเนาะเพราะน้ำที่ท่วมปลาเนาะค่ะเนาะ เป็นประจำทุกปีเนาะจ้ะเนาะเป็นสภาพแบบนี้แล้วจ้ะ
นี่ดอกนึง เพิ่นก็เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะเฮ็ดเพิงบ่นี่เบิ่งดู
ไหน อุ้ยออกในน้ำก็ออกแล้วค่ะแม่นเห็ดเผิงอ่ะ
น้ำท่วมครับนี่น้ำท่วมเฮ็ดน้ำท่วมอืม
เก็บมาเก็บมาลุงบัดเก็บมา มาเบิ่งเนี่ย นี่ค่ะเห็ดเผิงค่ะ
นี่ดอกนึงครับไปแล้วครับนี่ไปเพิ่น
เอาค่ะเพิ่นไปเสือต่อไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้ำก็ขึ้นมาถ่วมปลาเห็ดจังซี่ละค่ะ ก็ อีกหน่อยก็มามาบ่ได้แล้วค่ะมื้ออื่นคือสิมาบ่ได้น้ำเพิ่นขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ
อยากเบิ่งในน้ำเลยนะ
ค่ะ
ครับนี่
นี่ค่ะ น้ำก็ ไหลขึ้นทุกวันเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ดอกนึงอยู่ในน้ำเบิ่งซอยเบิ่งอะ
ว้ายมีหัวดอกอยู่ในน้ำ
นี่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 
น้ำเก็บในน้ำเพิ่นวะ
นี่นี่นี่
ไอ้โอ้ยเอาเก็บมา
นี่
กับเพิ่นออกก่อนน้ำสิขึ้นมาถ่วมเนาะค่ะเนาะ
ออกก้อนที่น้ำมันท่วมนะครับนี่นี่
นี่ค่ะน้ำขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะนั่นนั่นนั่นต้นบัดลูกบัดดอกดอกหนึ่งเห็นปะ
นี่ดอกนึง
นี่ค่ะน้ำก็ไหลนี่นี่นี่
นี่นี่เห็นบ่นี่แม่นหมดครับนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยเปื่อยเบิดเนาะค่ะเนาะนี่นี่ดอกหนึ่งนี่เพิ่งขึ้นได้สิละค่ะกะน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อ่ะลุงบัดเก็บไป เก็บได้ก็ได้เก็บบ่ได้ก็เพิ่งก็เป็นเสือต่อไป นี่ค่ะเพิ่งขึ้นแถวๆฟังหวยเนาะค่ะเนาะค่ะน้ำมาออกมาเออเพิ่น
โอ้บ่ได้
ก็น่าสิบ่ได้ละลายที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเห็ดเผิงเพิ่นถึงน้ำเนี่ยจักหน่อยเพิ่นก็สิเปื่อยเนาะค่ะเนาะค่ะไป
บ่ได้บ่ได้ครับ นี่ครับน้ำท่วมนี่เห็นบ่นี่ครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่
เอาบ่ได้ดอกปล่อยเพิ่นจ้ะ พออีกบ่
พออยู่นี่ครับเป็นขาว
อ่าเก็บเก็บจ้ะเก็บ เห็ดขาวเนาะค่ะเนาะ เห็ดขาวดิน
ขาวดินเด็ดดินเด็ดดิน
ดอกสวยๆเลยจ้ะเลยโอ้ดอกใหญ่เนาะลุงบัดเนาะ
ดอกไงไง
มาเบิ่งเนี่ย สวยๆเลยเฮ้ยมีอีกบ่
นิ่ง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 ครับเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
อ่าไปไปไป
มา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 
ตามลุงบัตรไปเนาะค่ะเนาะ
โอ้นี่เห็ดผึ่งสองดอกสามดอกตัวนี้
โอ้ยตาดีเนาะลุงบัตรเนาะ
นั่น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 
ไหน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 เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุดก่อนบุดก่อน
โอ้โหสวยๆเลยจ้า อือหือ
ดอกเริ่มเด้อครับนี่เด้อ
สวยๆเลยจ้ากำลังงามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ่า
อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้คือที่บ่ได้ดอกเออ
ได้บ่ อ๋อบ่ได้ก็ปล่อยมันไปเสื้อเอามาจ้า ให้เบิ้งลุงบัตรได้ไรให้ยัง ให้เบิ้งเบิ้งตาลุงบัตรก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ สวยๆเลยจ้ากำลังเข้ามาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเพิ่งกำลังออก คนเพิ่นมาบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมคนบ่อยากมากันเนาะค่ะเนาะน้ำท่วมปลาเนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอีกค่ะ บันไดน้ำบ่ท่วมไปเบิ่งแล้วจ้ะเนาะค่ะ จ้ะไปกันจ้ะลุงบัตรไปจ้า ค่ะนี่คือสภาพป่าเฮ็ดของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำเขามาเต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เหลือเป็นดอนเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ให้เฮาได้รอเฮ็ดค่ะ มื้อนี้อาจจะ บ่บ่ทันหลายสำเร็จมื้ออื่นนะสิมาบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะพอน้ำไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ค่ะ เต็มพื้นที่แล้วจ้า นี่ค่ะ สิเป็นประจำจังสีเนาะค่ะเนาะแต่ปีนี้เป็นมาสาแน่เนาะค่ะเนาะค่ะน้ำ กะเฮ็ดกะเฮาก็ได้หาได้เล็กๆน้อยๆ ต่อไปกะบ่มีเห็ดกินแล้วนี่ค่ะ สภาพปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเหลือแต่ดอนเล็กๆน้อยๆให้เฮาได้ พอยางหาเนาะค่ะเนาะพอได้กินนะแต่ว่าทางมาก็ลำบากมาบ่ได้ดอกค่ะนี่ค่ะ มาก็ทุลักทุเลเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเราจะไปเลาะข้างในอีกแบบว่ามี เห็ดให้เฮาเก็บบอลเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะเบิ่งติละพี่น้องทางเขาปลาเห็ดเนาะค่ะเนาะ มีแต่น้ำเนาะค่ะ ยางกระยานมืนหล่มค่ะ ปลาบักพี่พวนกาถ่วมคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่บ้านสุกเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บักพี่พวน มาบ่ทันใดดอกบ่ได้ดอกทีนี้บ่ได้กินดอก สุกก็ให้ นกกาไปกินถึงตัวบัดเทนี้ เฝ้ามองเฝ้ามองก็บ่ได้กินเนาะผีพวนเอ้ย นี่ค่ะผีพวนเนาะค่ะเนาะ บ่ทันสุกเนาะค่ะเนาะค่ะ ลุงบัดเลยไปยืนอยู่สันเนาะนี่เนาะเขาบัดไอ้บ้านนอปลานี่เนาะ นี่ค่ะ ค่ะสภาพปลาของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับเด้อมันเก็บ
ที่เลือดด้วย
เห็ดตั้งแห
พอยังลุงบัด
ปลาครับ
โอ้ เห็ดผึ่งดังแหออกลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ดอกบนยังไม่ได้ดอกครับ
ดอกใบหอยใหญ่แต่ว่ามันเป็นหยังเก็บได้กินได้ โอ้ไหนไหน เห็ดผึ่งดังแหเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ
มื่อนี้บ่ต้องรีบดอกบ่มีคนมาแย่ง
เพราะว่าอย่าง
เพราะว่าน้ำท่วม มันมีใครเข้าป่าครับ
<laughs> น้ำท่วมป่าเนาะค่ะเนาะ
น้ำท่วมป่าป่าวิ่งเต็มป่าเลยครับ
มีแต่ป่าละทีนี้เนาะค่ะเนาะแลนแลนในป่าไปเต็มๆอยู่เนาะค่ะ
นี่จะป้าล่ะครับแดนสุสานสุสานเลยครับนี่หากินปวกกินแมงของเพิ่นตามประทาเพิ่นนะครับ
หากินปวกแล้วน้ำท่วมป่าป่าก็ได้ ข้างหลังก็มีเรื่องลุงบัด นี่นี่ต้นไม้นี่
ได้ละ
นี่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 ต้นไม้ นี่ นี่นั่นนั่นนั่น ดอกบ่ค่อยใหญ่มากนะจ๊ะเนาะ
ดอกก็มีนะครับก็ได้ กุบกับกุบกับ
กำลังแสบกำลังแสบจ้าป่ะ
มามา
อ่ะมาเบิ่งตาอีกตัวซะ
อืม
นี่ดิ ลุงบัดนี่ดิ
เอ้ย โอ้นี่
ค่ะ เฮ็ดดอกไปใหญ่คือบานเพิ่นละค่ะดอกสับนี้ละจ้า
พอมัน น้ำท่วม
ค่ะ
ป่ามันบดสมบูรณ์มาได้ครับ
ค่ะ
เพราะ
ท่วมทุกปีเนาะค่ะปลาอะไรนะคะเนาะน้ำท่วมปลา อ่ะลงมาเก็บไป นี่อันนี้ดอกนึง นี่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  ไปหาเรื่อยๆนะจ๊ะนะ
หมดระบบปะ สั้นหมดยัง
อ้าวเดี๋ยวหาอีกหาอีกจ้า
ไป ใช่บ่ที่ถึง
ค่ะอ้าวไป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 เบิ่งลุงบัตรอื่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องบ่ที่ถึงบ้านผมนี่เป็นยังไงนี่
ไอ้ ลุงบัตรบอกว่าเฮ็ดผึ่ง
เพิ่งบ้านผมมันเหยียบด้วยครับเด้อนี่ดอกน้อยๆนี่นี่ดอกซ้อม้
ไอ้ โอ ยเฮ็ดผึ่ง
นี่ครับนี่
สำนีเขาเอิ้นว่าเฮ็ดผึ่งนะลุงบัตร
เห็ดเพิ่งหน่อยมันยังหน่อยอยู่นี่นะมันได้ทำนี่แหละครับ
น้ำที่ท่วมแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
น้ำไม่ได้ท่วมครับ
ถ้าพุ่นเห็นยัง
ฮะ
นั่นเห็นยังนั่น
แล้ว
เอาไป น้ำกระท่วมเบิดแล้วจ้ะ
น้ำมันติดท่ว
อืม
ม
นี่ค่ะ นนนนนนนปูนปูนเต็มเต็มอยู่
นั่นละ
แต่ดอกมันหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ดอกมันน้อยมันแน่ยาก
อ่ะเบิ่งเบิ่งลูกมัดเปิดเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ดอกน้อยๆนี่
นั่นนั่นในมือนั่นก็มีนั่น นี่เปิดเป็นนี่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เออเหยียบคนเขาหาป้าเขาก็เหยียบครับ
นี่ค่ะ คนหาปลาก็มีเนาะค่ะเนาะในปลานี่นะคะเพราะปลาติดหวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ละเฮ็ดเพิ่งบ้านบ้านผมดอกทำนี่แหละครับ ใหญ่สุดเพิ่งก็ ถึงใหญ่ปะ
ก็ไง
ก็นี่ประมาณ
ธรรมดาธรรมดาเพิ่งหน่อยเพิ่งไง
ธรรมดาตัวนี้เพิ่งน้อยเพิ่งใหญ่ครับ
อันนี้ในขานี่ในขานี่เหยียบเลยนั่นนั่นนั่นในมือในมือนั่นเออ คุณดอกหนึ่งเออคุณดอกหนึ่ง
นี่มันแก่แล้วนี่
ค่ะนั่น
นี่ล่ะ โอ้เนาะ
เออ
ตากันเนี่ยบ่เห็นเลย
ไปหาเบิ่งแล้วค่ะเนาะ
นี่ดอกนึงว่างอยู่นี่นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่นะแบบๆอยู่นี่
เฮ็ดผึ่งหน่อยเพิ่นเฮ็ดผึ่งหน่อยนะคะเนาะเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะ
มันนอนอยู่ แถวนี้ดอกหนึงนี่
หาเบิ้งลุงบัดนี่ค่ะเสียเบิ้งสภาพบ้านน้ำเขามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะนี่น้ำท่วมป่าเฮ็ดเนาะค่ะ
รวมปลาเห็ด
นี่ค่ะนี่ลุงบัดนี่ดอกหนึง
นะครับ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกพี่
โอ้ตั้งโคโลเลย
อันนี้ดอกหนึ่งอ่าเปิดเบิ้ง
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งอ่ะนี่นี่โอ้ นี่
อันนี้งามอยู่
งาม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 
เบิ้งอ่ะพี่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 
นั่นดอกหนึงเพิ่นล้มอยู่นะ นั่น
อันนี้เกละมั้ง
แก่แล้วนะดอกประมาณนี้แหละครับเพิ่นใหญ่ขึ้นเต้นถือประมาณนี้แหละ
หาเบิ้งกัน ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวหาเบิ้งเลยยังดอนหน่อยๆเนาะค่ะเนาะพอได้เก็บมาค่ะ
ประมาณนี้แหละ
อ้าวพออีกบ่ลุงบาท
พออยู่พออยู่
อ่ามาเก็บเนาะ
มาเก็บไปเนาะ
ทำเวลาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าพอได้ตัดหญ้าให้น้องงัวน้องควายอยู่เนาะค่ะเนาะ
เห็ดเพิ่งหวาน
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
นี่ค่ะ
หวานอืม
ก็พอมีให้เก็บอยู่นะคะในที่ดอนๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
พอมีให้เก็บเลยทำไมละอืม
มองได้น้ำท่วมก็
มองในน้ำบ่ท่วมพอได้เก็บอยู่
บ่ อ่าลุงบัดมาเบิ่งกระตายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ก่อน
ไหน พออยู่บ่
อืม
โอ้เห็ดเผึ่งเห็ดเผึ่งน้อยนะคะเนาะ
อ่านี่ละเบิ่ง
เอามาเบิ่งหยอดเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิพารีบออกไป ตัดหญ้าน้องวัวน้องควายแต่พอได้แกล้งอยู่นะคะเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาสิหาอีกอ่า สักนิดนึงแล้วสิพาไปหาตัดหญ้าน้องวัวน้องควายสายเนาะค่ะทำเวลาค่ะเฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาอีกคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลุงบาทสวัสดีค่ะ
ครับครับ